Random ทั้งชื่อคนกับทั้งทีมชาตินะครับ คนที่อยู่ในเบรกจ้ะแฟนฉันกฤษดากฤษแฟนฉันกฤษดาพี่เกียงนบ ภูมิตั้มเฮียลิ้นตังตังพี่อำนาจอธิชาติแซมเบนติดลมบนพี่เกรียงกัสมะอธิชาติแล้วก็ บัมบี้นะครับผม อันนี้คือรายชื่อคนชื่อท่านทั้งหลายจะอยู่ตรง ไหนนะ ชื่อคนจะต้องอยู่ตรง นี้จ้ะ นี่ฮะบนสุดคือแฟนฉัน ล่างสุดควรจะเป็น บัมบี้นะจ๊ะ เรา random ทั้งสองอย่างนะ Dice roll แล้วก็ roll จ้ะ สามทีนะครับ คุณราคาสามทีครับ short and sweet 1 2แล้วก็3ครับ บัมบี้อยู่บนสุดแซมอยู่ล่างสุดนะจ๊ะทุกคนอยู่ระหว่างนั้นเดี๋ยวซุปจะ แปะไว้ให้ลงไว้กล่องนะแต่วันนี้คงไม่เต็มหรอกครับแต่ว่าเผื่อคราวหน้าเต็มที่ถ้าไม่เต็มเดี๋ยวเราสามารถยกเลิกได้จาก3ทีจาก3ทีจาก list ของ ทีมจ้ะ นี่นะจ๊ะ3ทีนะ1 2แล้วก็3ครับ เนเธอร์แลนด์อยู่บนสุดโปรตุเกสอยู่ล่างสุดครับที่เหลืออยู่ตรงกลางจ้ามาดูกันว่าใครได้อะไรฮะ นี่ฮะ นี่คือทีมที่ท่านทั้งหลายได้นะจ๊ะ จะเลื่อนให้จะได้ดูชัดๆครับ มา บอมบี้ได้เนเธอร์แลนด์อธิชาติได้อัลเบเนียจอร์เจียเบนติลมบนได้โปแลนด์แฟนฉันโรมาเนียสโลวาเกียสโลวีเนียพี่อำนาจตุรกีกรีกได้เยอรมนีกัสมาได้เช็กพี่เกียงศักดิ์ได้เดนมาร์กกฤษดาได้สกอตแลนด์อธิชาติได้อังกฤษเฮียลินได้เบลเยียมนบได้ยูเครนแฟนฉันได้สเปนพี่เกียงได้ฟรานซ์ต่างได้เซอร์เบียบัมบี้ได้ฮังการีต่างได้โครเอเชียกฤษดาอิตาลี ภูมิธรรมได้สวิสแล้วก็แซมได้โปรตุเกส ขอรับ มาปิดท้ายค่ำคืนนี้ ปิด ท้ายค่ำคืนนี้ เมื่อกี้บอกมานี่กับภูเขาจะไปแล้วไหมเหรอไม่ไปแล้วเปลี่ยนใจ คุณรักครับ ใครไป Trade Day อย่าลืมแวะเข้ามา ทักทาย say hello ถ่ายรูปแฮชแท็ก คุยเล่น วันวันอีกสักใบไหม ถ่ายรูปรายชื่อคนที่ได้ทีมไม่ได้เวลาเดี๋ยวเวลาแยกใช่ไหม เธองานเพจเดย์เจอพี่ซุปได้อะไรได้คำสวัสดีและก็รอยยิ้มไงจ๊ะ เดินเพจเดย์เจอมันนี่ได้อะไรครับ
ให้พี่เอาไปนะเข้ามาเด็ด
กริสมอง มูจาคามาวิงกา ฮาจี มิโตรวิช คาลาแมกเกรเกอร์ ออสคารบ้านเรารุบ ชีโคดบลาชคาวสกี้โปแลนด์แล้วก็กรีนเวฟเป็น โมรัตะกับแพทริกชิก หนึ่งซองผ่านไปไวเหมือนโกหกเรามีเพียงแค่8ซองนะ ซียูครับมันนี่ครับ ควิชา วิลเลียมส์เชสนี คูบาซี่แล้วก็ ราสมุสฮอยลุนกับ 162/175 เยเรมี ดคู เยเรมีดกู ต่อไปเป็นซองที่3จ้ะยังไม่เจอลายเซ็นนะ ซาเน่นากิ โฮเซกฟิวเจอร์ส อูโดกี้เฮอร์เมเลน ฮาจีแล้วก็ 191/199 เซเปเนโก ยูเครนกับกักโป ก็ยังไม่เจอลายเซ็นนะ รันไปละ2โทรซาร์ด อิมโมบิเล่ มุลเลอร์ ฮายาส ยามาเลงโก คราเมริชบรันราวดูฟ 47/125 แล้วก็วิกเตอร์ คริสเตียนเซนรันไปละ3 สติลโนออโต้ ไบรอัน รารูป อันนี้ครอมริชต่อไปก็จะเท่าไหร่ครึ่งทางก็4ซองหรือ4ซองไปแล้วว่า4ไปแล้วนี่
ครึ่งทางแล้วพี่
นี่2นี่5น่าใกล้เจอลายเซ็นแล้วกุนการครอมริชฟิวเจอร์บากโยโกดอนนารุมา ริเคลเมเซลินสกี้64/99กาวี สเปน แฮร์รี่เคน ชีตโค้ด ซีดอฟแล้วก็สตันเซนู การอิมเพค คราวที่แล้วกับวันนี้ ส่งออกพรุ่งนี้ชัวร์ ยูโรเนี่ยสิ อาจจะได้นะ สูสี แต่ maybe ลายเซ็นทับ50อ่ะ ฮอยเบิร์กเดยองบานาโดซิลวา เซปาเนโก
ใช่
ลายเซ็นเราไว้ท้ายไหม ไหนๆมันก็กองเรียแล้วโคโลมัวนี่ 22/125 กริสมองแล้วก็กรีนเวฟเป็นฟิวเจอร์สตาร์ซาวีไซมอนส์ลายเซ็นเหมือนจะเป็นโกทับ50นะจ๊ะ อันนี้กริสมอง ทับ125สองซ้อนท้ายแล้วไปดูลายเซ็นกัน ไมนูเคนสลาย เปดรีโอบลากสบิตเซอร์อาคันจี โปรตุเกส 1-0 โดนาฟิน แล้วก็รัตคอฟ ซองสุดท้ายก่อนลุ้นลายเซ็นจ้ะ ขอให้ ทุกท่าน โชคดีมีชัยนะครับ
ดูพูดฟิน
มาโดฟินจริง
ต้องสุดท้าย
มูริช กูแล โคโลมวานีแล้วก็ซิมเชนโก โดดรีมบิ๊กแล้วก็ฟรานซ์ Refractor ดูลายเซ็นกันเลยค่ะ ขอลายเซ็นดีๆสักตัวนะอันนี้โด Dream Big ปิดท้ายด้วยลายเซ็น คือฟลุป33/50 Futures นิ้วมา แขนมา ค่ะ อาลฮันโดร บาเด ไม่ใช่กานาโชเป็นอาลฮันโดร บาเด33/50 ลัน ของ เอสปันยอล มาเดี๋ยว recap ให้จ้ะ base ไม่ต้อง recap เดี๋ยวซุปจะ recap ให้นะ เดี๋ยว แยกให้การนี้อันนี้ส่งออกพรุ่งนี้ชัวร์ เพราะมันกล่องเดียวสามารถแยกได้ นะจ๊ะ มิโด Dream Big โปรตุเกส10กริสมอง 22/125 บรันรารูฟ 47/125 สเตปานเนโก้ 191/199 162/175 เจเรมี่ดกขูแล้วก็กาวี 64/99 สเปนอาจจะคุ้มสุดมั้งอเลฮันโดรบาลเด้ 33/50 คนที่ถือสเปนใช่ไหมสเปนคือแฟนฉันยินดีด้วย น่าจะคุ้มสุด